สวัสดีค่ะ วันนี้ Papa ปกป้องก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ Papa ปกป้องได้ไปอ่านเจอในหนังสือค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ได้คิดที่จะสอนใคร แต่ว่า Papa ปกป้องไปอ่านเจอแล้วก็ประทับใจมากก็เลยมาเล่าให้ฟังค่ะ ปัญญาจากหมาขี้เรื้อนของหลวงพ่อชาสุภัทโทค่ะ เธอทั้งหลายเห็นหมาขี้เรื้อนตัวนั้นหรือไม่ เจ้าหมาตัวนั้นนะ มันเป็นขี้เรื้อนคันไปทั้งตัว ฉันเห็นมันวิ่งวุ่นไปมาทั้งวัน เดี๋ยวก็วิ่งไปนอนตรงนั้น เดี๋ยวก็ย้ายมานอนตรงนี้ อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้นาน เพราะมันคัน แต่พวกเธอรู้ไหม เจ้าหมาตัวนั้นนะ มันไปนอนที่ไหน มันก็นึกด่าสถานที่นั้นอยู่ในใจ หาว่าแต่ละที่ไม่ได้ดั่งใจตัวเองสักอย่าง นอนที่ไหนก็ไม่หายคัน สถานที่เหล่านั้นช่างสกปรกสิ้นดี คิดอย่างนี้แล้วมันจึงวิ่งหาที่ที่ตัวเองนอนแล้วจะไม่คัน แต่หาเท่าไรมันก็หาไม่พบสักที เลยต้องวิ่งไปทางนี้ ทางโน้นอยู่ทั้งวัน เจ้าหมาโง่ตัวนั้นมันหารู้สักนิดไหมว่า เจ้าสาเหตุแห่งอาการคันนั้น หาใช่เกิดจากสถานที่เหล่านั้นแต่อย่างใดไม่ แต่สาเหตุแห่งอาการคัน อยู่ที่โรคของตัวมันเองนั่นต่างหาก คัดลอกมาจากหลวงพ่อชาสุภัทโทค่ะ ฝากเป็นกำลังใจและติดตาม Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ